บ่ บ่ได้กินดอกไม้อ่อนเด้ยเฮา หน้าที่ลีเป็นหนี้เท่าตาย
เอ้ยเป็นเหตุมันคือเป็นเหนียวดอกจะไปย่านออกกันเป็นเหนียวจังเลยว่า
ตี เออ
เป็นหนีไม่ได้ว่าดอกยืมรถแล้วเรียกว่ายืม
บ่กู้ตะลูกระเบิดว่าช่วงนี้ ช่วงนี้บ่เกิดกู้ตะลูก
ว่าได้ยืมเงินยืมเงินเงี้ยนั่งก็เอามาให้หมู่นั่นเอง
สองมอมซะเนาะค่ะ ให้สองร้อยให้มอมสองมอมซะเนาะค่ะ
เออเฮ้ยขอให้กันดีเนาะ
ก็เพิ่นขอก็เลยว่าสิขอเพิ่นจังสิให้
เออ
ให้ดูธนาคาร
อืม หมู่ใส่บ่เกิดประโยชน์ใส่แล้วให้ผู้อื่นเดือดร้อนพวกหมู่นี่ ใส่เงิน อ้าวเชิญตั้งใจตรวจน้ำรับพรเช้าวัน พฤหัสบดีที่ยี่สิบเก้า เดือน สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันแรมสิบค่ำ เดือนเก้าปีมะโรง อย่าถ่ายผีซับพี่ให้คนตั้งใจตรวจน้ำรับพร อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีไม่แห้ง สุขสันต์วันเกิดมีลาตี มีลาบมั่วตัวนี้ ยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติ สาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยะถามะเน โชติระโส ยะถา ตุสัพพะโล โค วินาศตุมาเตภวันวัน สุขี ที ขายุโกภวะอภิวัน เวสเนจังวุฒาปจายโนจัน ธรรม วาตันติอายุวันโน สุขัง อาลังปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เอวะตวายานามัทายนามันทนายนาวิโภสนายะ ยาวาเยวาอิมาสกายสาทิติยายาปนายา วิหิสุภารกิยาพระมจาริยานุกามยา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภเวสติอนวัจตาจะภาสุวิหารโลจาติ ยะสถานิตุมหิกรังมัญญทา
สาธุภันเตเสสังมังคลานิยาจา
เอวังโหตุขอผลปรารถนาญาติโยมเป็นผลสำเร็จทุกประการเทิน อ้าว ผู้ใดมี